สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเราสองคนพี่น้องโน้ตและก็น็อตอยู่ในช่อง Doo Dee Channel วันนี้เราจะพาไปพบปะกับคนที่ลำบากแต่ยังสู้ชีวิตครับ อยากรู้คือกันว่าชีวิตเขาเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็เจอเป้าหมายของเราแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามพูดคุยกับเขากัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ อ่ะมามองที่กูอ่ะสวัสดีครับพี่ผมมาจากช่อง Doo Dee Channel เนาะ ผมจะมาสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าก่อนอื่นพี่แนะนำชื่อก่อนเนาะ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนนทิตาค่ะ
อ่า ขออีกทีนะครับ
นนทิตาค่ะ
นนทิตา
อ่ามาเนี่ยมันนี่ครับ ดูให้ดูแสงดูสีครับ สวยดี
น่ากินดีครับน่ากินดี
อ่าแล้ว อ่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชิโก้ครับ
ชื่อตัวอ่าชื่อจริงเหรอครับ
ธีรพงศ์ครับธีรพงศ์
พี่ ขายเอ่อขายมานานยังครับ
นานแล้วครับ
นานแล้วเออ
ลงไหนอ่ะ
นะครับ
เอาลงไหนเนี่ย
เดี๋ยว เข้าข้างในดูกัน
ใช่ไหมคะ
ขายดีอยู่ครับขายดี
อร่อยไหมลองกินดู ของฟรีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
วิ่ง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 ไปดิ อย่าอย่าอย่าเจอตีนครับอย่าเจอตีน
อร่อยไหม อร่อยปะ
อร่อย ไป พอยัง
ไป
อืมไปจ่ายมึงก็จ่ายตังค์ดิ
เอาตังค์มา เรามาตังค์มา
จบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเออ
ไอ้มึงไม่มีตังค์เสร็จอ่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย